สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอฟและวันนี้เราจะมาเล่น The Strongest Battleground กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาใช้ไซบอร์กนักทำลายในการ ต่อสู้นะครับ คือผมไม่ค่อยได้ เล่นตัวไซบอร์กเพราะผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ นี่คือตัวที่เป็นสายระยะไกล ให้เราย้อนกลับไปคลิปเจอบอส เจอ The Cap นะฮะ ให้เราย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะฮะ ผมจะบอกว่ามันต้องใช้สายระยะไกลไซบอร์ก นี่แหละครับ ผมไม่ใช้แล้วฮะ แต่รอบนี้ไม่ได้เจอ The Cap นะฮะ เพราะว่าปูมันไม่รู้อยู่ไหนเว้ย แล้วใครมันไปรู้ว่าปูอยู่ไหน โอ้ชิตโดนคนซัดตายฮะ นี่นะ คือวันนี้ผมจะมาใช้ในการต่อสู้นะครับ ซึ่งการต่อสู้ทั้งหมดนี้คือจะพูดได้คือ โคตรชิดเลยอะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักไซบอร์กนักทำลายนะฮะสำหรับคนที่อ่านไม่ออกและอยากเล่นนะฮะ คือเป็นเด็กอยากใช้ไซบอร์กนักทำลายนะ ให้เรามาดูตรงสี แดงนะฮะ ตรงคนที่มันเขียนว่าไซบอร์กนักทำลาย ไซบอร์กทำลายนะฮะ ให้มาดูตรงนี้นะฮะ ผมซูมให้นะ โอเค พอเรามาดูไซบอร์กทำลายแล้ว เราก็ กดเข้าไปเว้ย แล้วมันก็จะ reset ตัวเรา แล้วก็จะตายแล้วเราก็จะเกิดใหม่ ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ผ้าคลุมก็ตามนั้นกลับย้อนกลับไปดูวิธีสอนเอาผ้าคลุมเขียวได้นะฮะ สำหรับใครที่อยากได้ผ้าคลุมเขียวนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่อยากได้หรอก เอาจริงนะ แต่ผมไปดูไง คือแบบอยากแต่งตัวเท่ๆอะ เห็นคนอื่นเขามีนงมีนวมมาเลยอะ ผมก็เลยไปลองไปหาดูสรุปผมไม่มียังไม่ได้นวมนะ แต่ผมได้ผ้าคลุมเราแค่เข้ากลุ่ม แค่นี้เราก็จะได้ผ้าคลุมนะฮะ โอ้ย นี่คือวิธีการเอาผ้าคลุมเมื่อย้อนกลับไปดูได้ในคลิปวิธีสอนเอาผ้าคลุมเขียนนะครับ ซึ่งแรกๆตอนแรกๆของคลิปก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เพราะมันจะเป็นการอัดการของผมระหว่าง ผมแล้วก็สไปเดอร์แมนร่างเวนอม ฮะสไปเดอร์แมนร่างเวนอมนะทุกคน นี่คือศัตรูของผม แล้วก็เจ้านั่นมัน ทำร้ายชีวิตผมนะฮะ โดยการฆ่าผมไป แล้วเราจะไปหา เจ้านี่นะฮะ เจ้าไซบอร์กนะทำอะไรก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แค่มันจะดีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือ โดนอัดยับ ใช่ฟังไม่ผิดโดนอัดยับเพราะตอนนี้โดนอัดรัวๆเลย เอาเหอะไซบอร์กนักอะไรมันทำได้ก็คือ การที่ไซบอร์กนักอะไรมันทำได้แค่เราต้อง combo มันเป็นเพราะมันเป็นตัวที่ combo ไม่ค่อยยากคล้ายๆกับ เจ้าตัว อาจารย์ใบมีดเลยนะ แต่อาจารย์ใบมีดมันเปลี่ยนใหม่นะครับจากมีดสีอะไรแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นมีดโกนนะ แล้วก็เราก็ต้องรอ ศิลปินการต่อสู้นะฮะเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้นะฮะ กว่าจะเสร็จนะคะศิลปินการต่อสู้ก็รออีกนานนะ จิตวิญญาณป่าก็ตอนนั้นก็ต้องรอนะคะตอนนั้นก็ต้องใช้ Robux ในการ ได้นะฮะ เขากำลังอัปเดตอยู่ มันก็จะมีคนแบบข้ามการอัปเดตนะเว้ย ข้ามการสร้างแล้วมันก็มาเล่น จะได้มันจะได้รู้มันก็จะรู้ skill ก่อนใครนะ แต่พอศิลปินการต่อสู้มันลงมาบอกเลยมันจะต้องมีคนใช้แต่มันเหมือนตอนแรกที่เขาลงจิตวิญญาณป่าเลยนะเว้ย โอเคแล้วก็ช่างมันเถอะ แล้วเราก็มาดูการต่อสู้มันๆเลยนะ ไปดูกันได้เลย ผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะคะเพราะว่าการต่อสู้มันไม่มีอะไรให้ผมพูดมากเลยฮะผมก็พูดได้แค่4 นาทีได้เลยแล้วผมจะไปพูดตอนจบเรือแล้วทุกคนทุกคนทุกคนอยากทุกคนทุกคนมาแล้วก็แค่นี้เลยครับดูเลย สำหรับคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ บาย